เพราะสาเหตุนี้ที่ทารกในช่วง สามสี่ เดือนขึ้นไปมีอาการดื่มนมน้อยลง นอนน้อยลงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่างอแงมากขึ้นค่ะ โดยทั่วไปนะคะในช่วง สาม เดือนแรกเกิดเนี่ยเด็กจะมีการนอนเป็นส่วนใหญ่ จะกินนอนขับถ่ายนะคะ แล้วก็ตื่นมากินนอนขับถ่ายนี่คือเป็นเรื่องปกติในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยสังเกตว่าน้ำหนักเขาจะขึ้นดีมากๆเลย น้ำหนักจะขึ้นประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย กรัมต่อหนึ่งเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่พอเข้าเดือนที่สาม เดือนที่สี่นะคะ กินนมก็ลดลง นอนก็น้อยลง อ่ะ หลับยากขึ้น งอแงมากขึ้น นี่คือเป็นธรรมชาติของเด็กนะ ถ้าเด็กเขาสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ถือว่าเป็นธรรมชาติ เพราะเด็ก สามสี่ เดือนขึ้นไปเนี่ย เขาจะรู้ตัว รู้เรื่อง สนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น กินนมอยู่ดีๆ เห็นอะไรหล่น เห็นคนเดินผ่าน เห็นนั่น เห็นนี่ หยุดกินนมแล้วก็ไปเล่นซะอย่างนั้น การนอนเป็นไงคะ กว่าจะนอนแต่ละทีกล่อมยากขึ้นนะคะ เพราะอยากดูนั่นนี่ อยากฟังนั่นนี่ อ่า เพราะเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น สนใจสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเขามากขึ้น จึงทำให้กินนมน้อยลง นอนน้อยลงนะคะ ถ้าร่างกายปกติดีไม่ได้มีเจ็บป่วยใดๆ ถือเป็นเรื่องธรรมชาติ คุณแม่จะรู้ว่าเมื่อเด็กอายุประมาณ สี่ เดือนขึ้นไป สามสี่ เดือนขึ้นไปเนี่ยค่ะ น้ำหนักเขาจะไม่ขึ้นเยอะเหมือนช่วง สาม เดือนแรกเกิดนะคะ น้ำหนักเขาจะขึ้นแค่ประมาณนะคะ สามร้อยถึงหกร้อย กรัมต่อหนึ่งเดือนน้ำหนักจะขึ้นลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยจากในช่วง สาม เดือนแรกเกิด เพราะคุณฉะนั้นนะคะ คุณแม่อย่ากังวลมากจนเกินไป น้ำหนักขึ้นดี พัฒนาการดีนะคะ ไม่ได้มีเจ็บป่วย อ่า อะไรแทรกซ้อน นั่นถือว่าเป็นเรื่องปกติเมื่อโตขึ้น พัฒนาการมากขึ้น สนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองค่ะ